ริรัตน์สวัสดีเจฟซี่ วันนี้หนูไปจ้ะแม่ เจอกัน FC สิงห์บุรี ขอบคุณฝากขอบคุณ FC สิงห์บุรีทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในนี้เมื่อคืนคนเยอะมาก ดีใจมากค่ะ ที่เรามาครั้งแรกก็ท่านให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะ อบอุ่นเกินจริง ๆ เกินที่เราคาดหมายเอาไว้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณดอกกุหลาบจากคุณดารัตน์ค่ะครูบอลมาค่ะ คนไหนอะคะ ไม่รู้อะไม่รู้ <laughs> ทำแกงเขียวหวานไปให้ด้วยจ้าโอ้ขอบคุณมากค่ะ ทานกันแล้วค่ะ นี่เริ่มทยอยตื่นเดี๋ยวจะไปกันแล้วค่ะ โอ้ไม่สวยหรอจ้า สวัสดีแม่ตีจ้า เมื่อวานวาเลนไทน์อู้ได้รางวัลกันมากมายช่ำๆขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณแฟนคลับของศิลปินทุกคนกรี๊ดเยอะด้วยเมื่อคืนนี้ ใช่ ก็แม่เพิ่งบอกเจอกัน วันนี้รอดูหน้าจอนะจ๊ะจ้ะจ้ะหน้าจอก็เป็นกำลังใจที่ดีสวัสดีจ้า ดีใจแทนน้องๆเลยค่ะ นี่แหละค่ะมันคือความสุขของเรา ที่เห็นคนดูตอบรับสนุกสนาน เขาสนุกกับผลงานที่เราแสดงไปก็ คนที่บอกทำแกงเขียวหวานแม่ครูบอลอ๋อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่รักบ้านบารมีกันนะคะ เมื่อคืนหวานช่ำไปเลย <laughs> สิงห์บุรีต่อปีหน้าใช่ไหมใช่จ้าที่1ที่2พฤษภาคมปีหน้า หนูอยู่สิงห์บุรีคณะแม่เป็นที่พูดถึงมากในสิงห์บุรีตอนนี้เล่นสนุกมากค่ะ ขอให้งานปังๆโอ้ค่ะ น้องบอลเม้นว่าคืนนี้หนูไป ที่แม่บอกเจ๊ก็อ๋อจ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้า วันนี้เห็นว่าเก้าอี้1,500ตัวเต็มหมดฮะจริงเหรอจ๊ะค่ะขอบคุณมากค่ะ ไปกันนะคะ ไปเชียร์ไปชมกัน เดี๋ยวเล่นเรื่องอะไรก็รู้เอง วันนี้ไปหน้างานค่ะ จองเก้าอี้แล้วแหมน่ารักจริงๆ สวัสดีพี่เรืองค่ะ วัดแต่ <laughs> ขอให้รักกันไปนานๆนะคะ ขอให้ตามเชียร์ตามชมกันแบบนี้นานๆ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ คือ แม่แนทเนี่ยทำงานกันจน อ๋อค่ะขอบคุณค่ะแม่แนทเนี่ยทำงานกันจนให้สุดตัวแล้วค่ะ มันจะผลออกมาดี เราก็ดีใจ เพราะว่าเราหนูจองเก้าอี้ไปแล้ว2 วัน <laughs> โอ้ขอบคุณพี่จุ๋มจิ๋มค่ะแน่พี่นี่น่ารักเนี่ยหนูเริ่มจดดีกว่า2 ใบแล้ว ก็แม่กับแนทอะพยายามที่สุดนะคะ พยายามจะทำงานให้ดีที่สุด ให้เต็มที่ที่สุด ผลจะออกมาเป็นยังไงก็ว่ากัน ขอบคุณค่ะที่ตามดูกันนะคะ ใช่ ไม่ใช่ค่ะ 21ค่ะ มันมองกลับหัวค่ะ <chuckles> แอร์ 21จ้า หนูเก่งขึ้นทุกวันก็ไปกันเรื่อยๆนะคะ จ้ะ ดีมากจ้ะ ไม่สนเราก็ไม่ปวดหัวด้วยนะ รู้จักแม่เพราะนุ่น ถูกต้องค่ะ แม่ก็ไม่เคยว่าทุกคนรู้จักแม่ได้เพราะตัวแม่เองค่ะ แม่รู้ รู้จักได้เพราะนุ่น 2ใบครับแล้วครับ 1ท่านประเดิมมา ไม่เคยดูลิเกแต่ออกจาก โอ้ยคุณสิริพรขอบคุณค่ะ อีก2ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ รอดูหน้าจอทุกคืน ดีมากค่ะ หน้าจอนี้ก็เป็นกำลังใจที่ดีนะคะ แม่กับแนทก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วค่ะ เท่าที่เราจะทำได้ พยายาม ความพยายามอยู่ที่ไหนก็เราคิดว่า ถ้าเราพยายามทำให้ดีมันก็ต้องออกมาดี แต่ถ้าเราไม่ตั้งใจอ่ะ มันก็ไม่ดี ไม่รู้ค่ะ ค่ะ เจอกันหน้าเวทีนะคะ ก็ คนเราชีวิตต้องดำเนินต่อไป เราเดินทางเส้นนี้แล้วก็ต้องหากินเส้นนี้กันให้ดีที่สุด แล้วก็ทำอะไรให้มันถูกต้องนะคะ จะทำอะไรแบบว่า เล่นไม่ดีนะ แต่คนดูมาปลอบใจว่าดี เพื่อคนดูจะได้ให้เรารู้สึกว่าถูกใจอย่างเงี้ยมันไม่ต้องหรอกค่ะ ไม่ดีก็บอกไม่ดี เราได้ปรับปรุงแก้ไข วันนี้ยังจองเก้าอี้ได้ค่ะ ไปกันเยอะๆนะคะ อ๋อค่ะ และขอบคุณเจ้าภาพทุกท่านนะคะ ที่หางานกันเข้ามา ถ้าว่างวันไหนก็จะรับค่ะ นะคะ เว้นแต่จากว่าหาแล้วมันชนกันก็จนปัญญาค่ะ จองกันไปปี70เลยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ สวัสดีพี่สมศรีค่ะ ไม่เคยแข่งกับใครค่ะ ไม่เคยแข่งกับใครทั้งสิ้น แข่งกับตัวเองก็ไม่แข่ง เพียงแต่ว่าทำงานให้ดีที่สุดอะค่ะ แล้วก็ไม่เคยจะ เขาเรียกอะไร เราไม่เคยจะล้ำเส้นใคร ไม่เคยก้าวก่ายงานของใคร เราก็ทำงานของเราให้ดีที่สุด เท่านั้นเอง ทุกคืนถ้าไม่มีหน้าจอก็เปิดดูของเก่าค่ะ กลุ่มปิดดีอย่างนี้แหละค่ะ มันย้อนดูของเก่าได้ ซื้อแล้วก็ไม่เสียหายนะคะ ช่วยกันเชียร์นะจ๊ะขอบคุณเจ้าภาพทุกท่านที่หางานกันมานะคะ ได้4ใบแล้ววันนี้ได้4ใบแล้ว <laughs> สวัสดีคุณสุกัลยาค่ะ สวัสดีคุณอามิล้อค่ะ จะคือแม่จะติดง่วงเพราะว่า โทรศัพท์ดังทั้งวันสวัสดีค่ะคุณทิพย์ พอโทรศัพท์ดังทั้งวันแล้วแม่จะไม่ค่อยได้นอนหรอกค่ะ แล้วแม่ก็จะไปง่วงตอนหัวค่ำอ่ะตอนอยู่โรงลิเกอ่ะ สวัสดีคุณวาสนาค่ะ จะต้องมีโอกาสได้พบใหม่ๆสักวันค่ะได้เจอกันแน่ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
ต้องเตรียมสมุดจดเลยเหรอ
ใช่
<laughs> อ๋อมันดูไม่ได้ใช่ไหม
ดูไม่ได้ พิษค่ะอ๋อคุณพิษสวัสดีค่ะมาแล้วคุณพิษมาแล้วหายไปนานเลยคุณพิษ หลัง5 <laughs> หลัง5 ทุ่มเริ่มรวน <laughs> ค่ะ สวัสดีคุณชอเชยชัชนันใช่ไหมคะ ก็พอแม่ ไม่ปิดเครื่องนอนนะคะโทรศัพท์ก็จะดังตั้งแต่8 โมงเช้าเรื่อยไปทั้งวัน พอจะเคลิ้มๆก็เขาก็โทรมาหางานแต่ก็ธรรมดาละค่ะเจ้าภาพจะโทรหางานเราก็ต้องรับ มันก็จะง่วงๆหน่อย แล้วตอนเย็นๆก็จะไม่ค่อยมีใครโทรไงแล้วแม่จะไปง่วงตอน6 โมงกว่าๆอะไรเงี้ยตอนอยู่โรงลิเกแล้วอะ อุทัยวันไหนคะจำไม่ได้ค่ะที่10 พฤษภาคมเขาแค่ อ๋อค่ะวันที่10เนี่ย คนหาเขาจองไว้นานแล้วนะคะ เขาจ่ายค่าจองมา แต่เขาบอกเดี๋ยวเขาจะทำสัญญาเมื่อวานโทรไปเขาบอกเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำ เมื่อ2 วันก็ช่วยค่าอาหารไปค่ะโอ้ขอบคุณมากค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะเมื่อคืนพอ ไม่ได้หายไปนานนะคะ <laughs> ขอบคุณที่ไม่หายไปไหนนะคะ คืนนี้เจอกัน เมื่อคืนพอเจ้าภาพคณะกรรมการหาแล้วก็หลวงพ่อนั่งคุยด้วยก็เลยบอกว่า ช่วย หนูไม่เรียกค่าอาหารแล้วนะคะแต่ช่วยให้ทางวัดทำเลี้ยงหน่อยเถอะค่ะ ตกลงทำสัญญากันเรียบร้อยนะคะ พระท่านก็ใจดีมากและคณะกรรมการก็คุยดี ใช่ค่ะ สวัสดีอังอังไม่เจออังอังเลยอ่ะ สวัสดีค่ะ จ้า25ไปลุยกันต่อ สวัสดีคุณมนต์บางแสนค่ะสวัสดีเจนค่ะ พอหลัง5 ทุ่มมันจะเริ่มรวน <laughs> ได้4ใบแล้วช่วยกันหน่อยเร็วคุณทิพย์ช่วยหน่อยเร็ว เฮ้ยต้องไปกันอีกยาวๆไปค่ะวันนี้เลิกที่นี่2 คืนพรุ่งนี้ไปพักสระบุรีนะคะแล้วก็ เลิกจากสระบุรีก็ไปนอนที่โคราชพอเลิกจากโคราชแล้วก็ตีไปพิจิตรจากพิจิตรไป นครสวรรค์นครสวรรค์ไปกำแพงเพชรกำแพงเพชรตีกลับมา สมุทรปราการพอสมุทรปราการตีไปกรุงเทพโหไม่ได้กลับบ้านเลยค่ะ ตลกมากค่ะแม่เมื่อคืน ก็นอนบ้างค่ะเคิมเคิม อะไรนะขำแม่หลัง5 ทุ่มเครื่องรั่ว <laughs> ไม่ได้เข้าบ้านเลยค่ะ หลัง5 ทุ่มเฮฮัชชาไม่ได้เลย <laughs> ขอบคุณอย่างที่ตอบให้ค่ะ ตกลงพูดได้ยังแม่ ขำตอนแม่ <laughs> สีสันสีสันรอพิจิตรเจอกันจ้า เออ เราก็ออกไปสนุกสนุกนะ โอ้ยคนมาจากไหนกันไม่รู้เรื่องเลย เขาว่าวัดเนี้ยถ้าคนไม่ชอบดูลิเกนะจะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ แอบลุ้นแทบแย่ว่าเราจะมีคนดูไหม ลุยยาวข้ามทุกจังหวัดถูกไปกันทั่วหมดเลยค่ะ จะนอนได้ไงคะโทรศัพท์ดังทั้งวัน อืม สวัสดีครับ <laughs> ไม่สวยหรอกจ้ะก็อยู่แบบ กระเพิ่งกระพัง19จะไปหาเจอกันจ้า ใช่จ้ะ นครสวรรค์แล้วเจ้าไปต่อ เมื่อคืนเสียงกรี๊ดเหมือนไปดูคอนเสิร์ตเลยใช่เออเรานึกสินะถ้าเมื่อคืนเราเล่นคอนเสิร์ตอะ มันจะสนุกไหมมันจะมันขนาดนี้ไหมแต่ว่าคนเฒ่าคนแก่เยอะคนที่นี่เขาบอกเขาชอบดูลิเกนะคะ แล้ว พระอาจารย์เขาก็ใจดีเขาพูดว่ามันเป็นประเพณีอะโยม ฉันนะไม่ได้ชอบหรอกไอ้แบบว่ามาเอาดนตรีมาเล่น แล้วก็เต้นรำวงอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องเป็น ลิเกเนี่ยมันพื้นบ้านไงมันต้องเป็นอะไรที่คู่กับงานประจำปีวัดเขาพูดมีเหตุผลนะ ถูกต้องเขาเลยแหละ อย่าคุยกันเพลินค่ะ700กว่าคน ไปกันต่อ เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์เลยยุ่งมากเลยค่ะเมื่อวาน ทั้งวันเลย คุณเช่คำอะไรคะ จ้าเจอกันลาดปลาดุกจ้า ติ้งแล้ว2 ใบขอบคุณสายไหมจ้า ขอบคุณนะจ๊ะ ก็ขำตัวเองเหมือนกันทำไมจะต้องง่วงตอน <laughs> ถ้าอยู่บ้านนะแม่ก็จะนอนตอน6 โมงแล้วก็ไปตื่น2 ทุ่ม แล้วก็เดี๋ยว5 ทุ่มหลับใหม่แล้วก็ไปตื่นทีนี้ก็อยู่สว่างเลย มันถึงเวลาแล้วมันจะง่วงอะค่ะใครเป็นไหมมันเหมือนชินอะ มันเหมือนร่างกายมันชินอะสวัสดีป้าทีค่ะ ไปทุกจังหวัดไปแล้วค่ะตราบใดที่เจ้าภาพยังเห็นผลงานเราว่าผลงานเราดีจริงๆแล้วว่าถ้าเราทำไม่ดีเขาก็ไม่หาถูกไหมคะ สวัสดีปานตะวันจ้า สวัสดีมนัสชัย เป็นค่ะอยู่ <laughs> หลัง5 ทุ่ม <laughs> น้ำนะจะพูดอย่างนั้น ไม่ต้องหลัง5 ทุ่มเนี่ยวันนี้ง่วงมากเลยเดี๋ยวไปถึงร้อยเกตนะพอแดดลมๆแบบลมโชยๆเย็นๆน่ะนะเอาแล้ว ยังไม่รู้เลยค่ะเนี่ยพ่อไปด่านหน้าต้องถามพ่อว่าเขาขอเรื่องอะไรหรือเปล่าถ้าเขาไม่ขอก็จะเล่นเรื่องอื่นค่ะ <coughs> แฟนคลับจากป่าโมกป่าโมกมีข่าวดีนะคะวันที่6 ตุลาคุณสุวรรณโปรโมชั่นเขาหาแม่ไปเล่นวัด ป่าโมก6 ตุลาค่ะ6 ตุลางานพันท้ายนรสิงห์ โอ้ยป้าหมวยจริงเหรอจ๊ะ สาธุขอให้ดังนะคะ รอวันที่2 มีนาจ้า สวัสดีค่ะคุณลุงนภาโอ้ยกำลังใจ1 ใบ ครับใช่ครับ บวกอีก1ไอพิมพ์นุ่งเกงสีแดงเลยเหรอ
ทำไมอะ
โอ้ยหนักกว่ากูอีกดูพีนุ่งเกงนี่ค่ะ โอ้โห จองค่ะแม่
วาเลนไทน์ไง แต่ว่าวันวาเลนไทน์ใส่สีเขียว
เมื่อวานกูไม่รู้เลยไม่รู้จะไม่ได้หยิบมาไง เป็นวงดังทั้งวงจริง งั้นขอชื่นชมจ้า จ้าวัดป่าโมกอ่ะวันที่6 ตุลามี แน่นอน แล้วก็มีอีกค่ะแต่แม่จำไม่ค่อยได้ รักคุณแม่พิสมัยขอบคุณที่รักกันค่ะ ขอบคุณที่รักคนพูดไม่เพราะ ขอบคุณที่รักคนพูดตรงๆห้าวๆสวัสดีคุณลลินค่ะ เมื่อคืนดำดงแซวน้องพี่ <laughs> แล้วเมื่อเช้าไอพี่เข้าห้องน้ำเขาก็ฟังนะเขาเปิดฟังตอนตรงที่เขาร้องคำเนี้ยตลกว่ะ ใช่ค่ะ ดาวร้ายโดนดำดงเลียนแบบ นี่ค่ะ ที่นอนด้วยกันนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ คือประหยัดค่าห้องค่ะ ช่วยกันจ่ายนะคะ ถ้านอนคนเดียวมันก็แพงค่ะ วัดป่าโมกอ่างทองใช่ค่ะ บ้องแบวน่ารักเจียวอ่ะมึงร้องปอนี่ขอฟังดิก็พื้อคนมากอะไรนะ
จะเป็นกองหนุน
อ้าว
ให้คุณได้นอน
ฟัง
หมดทางหัวล่อเลิงล่า
เออ
จ้าฉีกจ้าชะไออินทราชาเพราะกูคือจอมบ้าบ้องแบว
เขาก็ฟังมึงร้องทุกคืนแหละ ยังจะมาร้องให้ฟังอีก ร้องก่อนด้วยเป็นไง เป็นไงคะแจ๋วไหมคะ เออ ให้ร้องมันก็ร้อง
เดี๋ยวคืนนี้ไปดูต่อไปฟังต่อ
กูก็ร้องก่อนนี้แหละ